พี่รวยเพราะควายทอง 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 พี่รวยเพราะควายทอง
เกิดมาครับผมเรือแรงมันจับผู้หญิงพร้อมมุดครบมือมันหนีเข้าไปในโรงนาแล้วครับผม ท่านรองทำยังไงต่อดีครับผม
เดี๋ยวผมจะลองกล่อมมันดู โยกเยกเอยน้ำท่วม
สงสัยท่านรองจะถูกยิง ทำยังไงดีครับท่านรอง
เรียกสิงห์ขนองนา ขอเพลงหน่อย
สิงห์นองนามาแล้วครับท่านรอง
หล่อจัง
สิงห์คะนองนาเลือกใช้แต่เครื่องยนต์ดีเซลมิตซูบิชิ
ยกมือขึ้น
คนร้ายไม่ยอมยกมือครับท่านรอง
พี่รวยเพราะควายทอง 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 พี่รวยเพราะควายทอง
คิดถึงพี่ควายที่ปลายคุ้ง คิ้วทองผู้เคยและเล็มยา เดี๋ยวนี้ใช้เครื่องจักรกลไทยดำทำนารถเกี่ยวข้าวทุ่นแรงแข่งกับเวลาแต่ว่าชาวนาไม่เคยลืมคุณพี่ควาย อาทิตย์ การเดินทางชีวิตเวียนไปตามแรงแห่งความฝันใฝ่ จากท้องนาสู่เมืองฟ้าอมรเมืองฟ้า อมรรถราก็มากมายขึ้นรถเมล์ติดหนึบกระดึบกระดึบกันไปอึดอัดแย่งกันหายใจอยากจะขี่พี่ควายให้ลมพัดโชย เพราะเราคนไทยไม่เคยน้อยหน้ามีบ้างปัญหาแต่ว่าไม่หยุดคิด ข้อโชรถเมล์ไฟฟ้าคนไทยผลิตแอร์เย็นเจี๊ยบเงียบเสียงไร้มลพิษ ถึงแม้รถติดชีวิตยังดี ดี การเดินทางชีวิตเวียนไปตามฝันเพื่อวันที่ดี จากเมืองไทยส่งความสดใสทั่วแดนได้อวดแฟนๆทั่วเอ อีซีสูดลมหายใจชื่นปอดชื่นอกชื่นใจทุกที่จะทำให้โลกดีดี We love this world จากเมืองไทยส่งความสดใสทั่วแดนได้อวดแฟนๆทั่วเอ อีซีสูดลมหายใจชื่นปอดชื่นอกชื่นใจทุกที่จะทำให้โลกดี We love this world จากเมืองไทยส่งความสดใสทั่วแดนได้อวดแฟนๆทั่วเอ อีซีสูดลมหายใจชื่นปอดชื่นอกชื่นใจทุกที่จะทำให้โลกดี We love this world.